อ้ายชายคนจีนคนนี้กำลังสิเฮ็ดอิหยังบางสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วจะต้องเลียปากแลบๆตามอย่างแน่นอน โดยเขาเริ่มจากการเอาหน่วยบักแตงโมลงไปล้างในน้ำผงซักฟอก จากนั้นทำการปอกเปลือกหน่วยบักแตงโมออกให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาอ้ายชายคนจีนคนนี้เริ่มจากการเปิดฝาขวดนมแล้วเทลงไปในกระทะขนาดใหญ่ จากนั้นเทเลมอนหรือบักนาวตามลงไป แล้วทำการเอามือหยิบพลั่วขึ้นมา แล้วทำการคนให้บักนาวกับนมให้เข้ากัน และในช่วงเวลาต่อมาหลังจากพี่จีนเขาคนบักนาวกับนมจนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราหยิบมีดขึ้นมาแล้วทำการผ่าบักโมออกเป็นสองเปียง จากนั้นทำการใช้มีดบางชำแหละหน่วยบักแตงโมให้เป็นชิ้นน้อยๆ แล้วอ้ายชายจีนคนนี้ก็ทำการใช้มีดชำแหละหน่วยบักแตงโมไปเรื่อยๆ จนเนื้อบักแตงโมทั้งเบิดถึงกับสวดกะละมังจนพูนจูกู้ และทันใดนั้นเองพี่จีนคนนี้เขาก็เลยเทเนื้อบักแตงโมลงไปในกระทะขนาดมหึมา จากนั้นเทบักส้มเขียวหวานลงไป และตามด้วยก้อนแป้งคล้ายๆกันกับหน่วยบัวลอย ยังบ่ได้จบแค่เพียงเท่านี้นะ พี่จีนคนนี้เขายังเปิดน้ำสไปรท์จำนวนโหลหนึ่งแล้วเทลงไปอย่างเมามัน หลังจากที่พี่จีนคนนี้เขาเทวัตถุดิบทุกอย่างลงไปในกระทะขนาดมหึมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทำการปิดฝาเอาไว้รอประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วพี่จีนคนนี้ก็ได้มาเปิดฝาแล้วใส่พลั่วขนาดใหญ่คลุกเคล้าให้วัตถุดิบในกระทะขนาดมหึมาเข้ากันอย่างลงโต แล้วความบ้าคลั่งของพี่จีนคนนี้ก็ยังบ่ได้จบแค่เพียงเท่านี้นะ หลังจากนั้นเราใส่ปากลงไปชิมในกระทะ แล้วพี่จีนคนนี้เขาก็ได้บอกว่ารสชาติส้มและขมปี๋ และในช่วงเวลาต่อมานั่นเอง พี่จีนคนนี้ก็ใส่ถ้วยขนาดใหญ่มาทำการตักจนเต็ม แล้วก็เอากระแป้งสเตนเลสมาทำการตักของแซ่บๆในกระทะนี้ จากนั้นเอามาโรยไว้ในลังปูนสำหรับน้องหมูนั่นเอง และในช่วงเวลาต่อมานั่นเอง พี่จีนคนนี้เขาก็ทำการฮ้องเอิ้นน้องหมูที่เขาได้เลี้ยงเอาไว้จำนวนฝูงหนึ่ง หมูดำทุกตัวในฝูงนี้รู้หน้าที่เจ้าของเป็นอย่างดี หลังจากที่พี่จีนฮ้องเอิ้นแป๊บเดียวหมูทุกตัวก็มากินอาหารแซ่บๆในลังอย่างเอร็ดอร่อย แล้วท่านผู้ชมที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ล่ะครับ คิดว่าเมนูนี้เป็นตาแซ่บน่าเลียปากตามบ่ครับ